Coinbase ค่ะ ทนพิษตลาดหมีไม่ไหว เตรียมปลดพนักงาน เก้าร้อยห้าสิบ ชีวิตค่ะ ในขณะที่เรายังคงอยู่ในช่วงตลาดหมีนะคะ ล่าสุดค่ะทาง Coinbase ค่ะ Exchange เจ้าใหญ่ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์สหรัฐนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าจะมีการปลดพนักงานออกอีกกว่า เก้าร้อยห้าสิบ ชีวิต เนื่องจากผลพวงจากตลาดหมีที่เกิดขึ้นค่ะ เรียกว่าไม่ง่ายเลยนะคะ กับการที่บริษัทค่ะ เขาพยายามที่จะลดค่าใช้จ่ายโดยการปลดพนักงานออก ซึ่งตลาดคริปโตในปัจจุบันก็ไม่ได้รับความนิยมเหมือนเมื่อช่วงก่อนหน้านี้ ทาง Coinbase เองค่ะ ก็ทำกำไรได้ลดลงด้วย แต่ขนาดลดลงอย่างไรนะคะ แอบเห็นคุณเคที่วูดค่ะ ซี อี โอ ของ ARK Investment นะคะ ก็แอบช้อนซื้อหุ้น Coinbase กว่า หก ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว คุณเคที่วูดค่ะ เขาเห็นอะไรในโอกาสในช่วงนี้บ้าง ไม่มีใครรู้นะคะ